ทุเรียน หมอนทอง ต้นละ50บาท กิ่งข้าง อายุ4เดือน 4 เดือนได้ เพิ่งเริ่มแตกยอด ต้นมันเล็กนะก็เลย กว่าจะแทงยอดได้ นานจริงๆถ้าฝนไม่มายังไม่แทงนะเนี่ย ไซส์เล็กมากมาก ลองดู ไปรอดไหมเนี่ย หมอนทอง ไม่รู้อะไรมันกินใบ กินเป็นจุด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 